แต่สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ก็คือเหรินอันเล่อ ที่อยู่ในหัวใจของข้า
จะเตรียมรถม้าที่สบายเช่นนี้ไหนจะเตาผิงไหนจะพรมองค์รัชทายาท นี่ไม่ได้เตรียมให้ข้าสินะ
ช่วงนี้จะผลงานดี ให้สิ่งนี้เป็นรางวัล
ทั้งท่านและก็ข้าต่างก็ไม่ชอบดื่มสุรา เช่นนั้นสิ่งนี้ สุราเนี่ยเตรียมให้ผู้ใดกันหืม
อีกเดี๋ยวตอนพักรถระหว่างทาง จะนำสุราสองไหนี้ไปส่งให้รถม้าของใต้เท้าลั่ว อากาศจะเปลี่ยนแล้วพวกเขาน่าจะต้องการ
ที่พระองค์ให้ข้ามาด้วย ก็เพื่อส่งของให้ท่านพี่อันเลอร์สินนะรู้ไต่นะขอบอก
ช่างเถอะ แต่เท้าลั่วละเอียดรอบคอบ น่าจะเตรียมมาครบกว่าข้า
ข้าไม่ได้เกลียดเขา ข้าแค่ไม่อยากพบเขา แต่ข้าเชื่อว่า เขาจะต้องเป็นว่าที่กษัตริย์ที่ดี จะเมตตาต่อคนรุ่นหลังสกุลตี้
เมตตาอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่เคยผ่านมาภรรยาและแม่ที่สูญเสียสามีและลูกได้รับพระราชโองการเพียงฉบับเดียวเงินไม่เท่าไหร่ นี่คือเมตตาอย่างนั้นเหรอ
ฟ้าครึ้มแล้ว เหมือนฝนจะตกเลย
จือหยวนจะเป็นทายาทสกุลตี้คนมีพลังพลิกฟ้าคว้าฝนของความเป็นนายท่านสกุลตี้ในตอนนั้น
องค์รัชทายาทจำตอนลงไปเจียงหนานได้หรือไม่ขอรับ ท่านพี่อันเลอร์ให้ข้านั่งราชรถกับท่านที่จริง นางอยากให้ท่านนอนอย่างสบาย ในใจนางมีท่านอยู่ องค์รัชทายาทและท่านพี่อันเลอร์ร่วมกันไขคดีขจัดคนคดโกงและความชั่วร้ายเข้ากันได้ดีเช่นนั้นตอนที่พระองค์จับมือกับพี่อันเลอร์ท่ามกลางเสียงร้องด้วยความดีใจของเหล่าประชาชน ข้าช่างอิจฉาเหลือเกิน พวกท่านทั้งสองผ่านความเป็นความตายมีความรู้สึกต่อกันเมื่อเทียบกับฮ่องเต้องค์ก่อนและในท่านสกุลตี้ในตอนนั้นไม่ด้อยไปกว่ากันเลย องค์รัชทายาท ในใจท่านยังคิดถึงท่านพี่อันเลอร์อยู่แท้ๆ ในเมื่อฝ่าบาทได้กล่าวโทษตนเองแล้วและตอบรับที่จะต้อนรับเหล่าทหารสกุลตี้แล้วเหตุใดท่านยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว
เพราะนางไปตี้จือหยวนมาตลอด ไม่ใช่เหรินอันเลอร์ ข้ายอมให้นางเป็นโจรสลัดแห่งจิ้งหนาน ยอมให้นางเป็นคนหยาบคายไม่รู้หนังสือ ข้ายอมให้สตรีชื่อเหรินอันเลอร์ที่เคยสำคัญในใจข้าไปทั้งชีวิตของนาง บางทีข้าก็คิดว่า หากโลกนี้ไม่มีตี้จือหยวนคงดี แต่สิ่งที่น่าขันจริงๆก็คือ ตี้จือหยวนมีชีวิตมาตลอด แต่สิ่งที่ไม่มีอยู่จริง ก็คือเหรินอันเลอร์ ที่อยู่ในหัวใจของข้า